ปออูปู นออานา ปูนา
อืม
หออูหูตออาตา หูตา ตออาตาตอโอโต ตาโต
ไม่คุยกันนะคะ
มอโอโม หอโอโห โมโห
อืม
อ
ออี
ออีอีกออากา อีกา
อืม
ชออีชี วออีวี
อืม
ทีวี
อืม
สออีสี ดออาดา สีดา
อืม
นออานา ทอ
อี
ทออีทีนาที
อืม
ดออาดา ลออาลา ดาลา ทออาทาสออีสี
อืม อืม
ทาสี
อืม
ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี
เก่งมาก
สออีสี ดออีดี สี
สี
สีดี
ปูนา
ปออู
ปออูปู ออานา
อืม ปูนา
ปูนา
ชี้ปูก่อน
ปูนา
อืม ต่อไป
หออูหู
อืม ตอ
ตออาตา หูตา
หูชี้หูก่อนลูก ชี้คำข้างหน้าก่อน หูตา
หูตา
เออ เวลาชี้นั่นต่อไป
ตออาตา
อืม ตอโอ
ตอโอโต
ตา
ตา ตาโต
เออ ไปคำต่อไป มอโอ
มอโอ
มอโอโม
มอโอโม
หอโอ
หอโอโห
โม พูดดังๆ โมโห
โมโห
คำต่อไปค่ะ ตัวอะไรก่อน
ออา
ออี
ออีอี
อืม
อี
กอก่อน กออา
กออากา
ดังๆ อี อี
อีกา
อีกาชี้อีก่อนครับ อี
อี
กา
อีกา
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 ต่อไป ชอช้าง ชออี
ออีชี
วอ วออี
ออีวี
ชี
ทีวี
เออ ต่อไปเร็วๆ จะเสร็จแล้ว ตัวอะไรครับ
สอเสือ
สออี
สออีสี
สออีสี ต่อไปดออา ดอเด็กนะต่อสีนั่น ดออา ดออาดา
ดออาดา
สีดา
สีดา
ต่อไป ตัวอะไร
นอหนู
เออ รู้อยู่ นออา
นออานา
ดังๆ
นออานา
ทออี
ทออีที
นา
นาที
อืม เร็วใกล้เสร็จแล้ว
ดออาดา
อืม รออา
ดออาดา
อีหวา ดารา
ดารา
อ่ะข้างล่าง ทออา
ทออาทา
สอ
สอ
อี
สี
สออีสีพูดด้วย
สออีสี
ทา
ทาสี
อืม ตัวอะไร
ฝอฝา
ฝออา
ฝออาฝา
อืม ชออี
ชอ
ชออี
ชออี
ฝา
ฝาสี
สุดท้าย สออี
สออีสี
ดังๆไม่ได้ยินเลย สุดท้ายแล้วสออี
ตออีสี
ดอ
ตออาดา
ดออี
ตออีดี
สี
สีดา
สีดี
สีดี
ออูปูนออานาปูนาหออูหูตออาตาหูตาตออาตาตอโอโตตาโต มอโอโม หอโอโหโมโห
ตัวอะไรคะ ตัวอะไรบอกคุณครูก่อนออ่างสระอีออี
ออีอีกออากาอีกา
อืม
ชออีชีวออีวีชีวีสออีสีดออาดาสีดานออานาทออีที นาที
ไม้ชี้นาก่อน
นาที
เออ
ดออีดี
สระอา ดออา
ดออาดา
รอ
ลอ
รออาเหมือนเดิมค่ะ
ลอลอ
รออา
ลอ
รออารา
ลออารา ราชา
ดารา
ดารา
ตัวอะไร
ทอทหาร
อืมทออา
ทออาทา สออีสีทาสี
อืม ตัวอะไรคะ
ฝอฝา
ฝอฝาฝอ
ฝออีสี
ฝออา
ฝออาฝาชออีชีฝาชี
อืม
สออีสีดออีดีสีดี
อืม
ปออูปูนออานาปูนาหออูหูตออาตาหูตา ตออาตาตอโอโตตาโต
อืม
มอโอโมหอโอโหโมโห
อืม อ
อโอ
อสระอะไรสระอีออี
ออีอีกออากาอีกา
อืม
ชออีฉี
ชอ
ชออีฉี
ชออี
ชออีชีวออีวีชีวี
อืม อืม
สออีสี
ดอ
ดอดออี
สระอา
ดออี
สระอาดออา
ดออาดาสีดา
ตัวอะไรคะ
นอหนู
นอหนูก็นอ
นออานา
ตัวอะไร
หอทอทหาร
ทออี
ทออีทีนาที
อืม
รออาลา
ดอเด็กค่ะ ดอ
ดออานา
ดออาดา
ดออาดารออาลาดาลาทออาทาสออีสีทาสี
ตัวอะไรคะ
ฝอฝา
ฝออา
ฝออาฝาชออีชีฝาชี
อืม
สออีสี
ตัวอะไรดอเด็กดอ
ดออีดี สีดี ปออูปูนออานาปูนา
ดังๆนะคะ
หออูหูตออาตาหูตา ตออาตาตอโอโตตาโต หอโอหู
มอม้า
มอโอหมู
มอโอโม
มอโอโมหอโอหูโมหู
ตัวอะไรคะ
ออ่าง
ออี
ออีอีกออากาอีกา
อืม
ชออีชีวออีวีชีวี
ชีวี
ชีวีสออีสี
ดังๆ
ชออีชี
สอ
สออี
ดูหนังสือค่ะเวลาชี้
สออีสี
อืม ตัวอะไร
ดออาดาสีดา
อืม
นอ
นออะไร
นออาดา
นออานา
นออานาทอ
ทออี
ทออีทีนาที
อืม
ดออาดา
อืม
ลออาลาดาลา
อืม ต้อง
ทออาทออาทา
อืม
สออาสา
สออี
สออีสี
ทา
ชาสี
ฝออา
ฝออาฝา สออา
ชอ
จออาชอ
ชออี
จออีชีฝาชี
ฝาอืม
สออีสี
อืม
บออีดีสีดีออูปูนออานาปูนา
อืม
หออูหูตออาตา หูตา
อืม
ทออาตาตอโอโตตาโต
อืม มอ
ฮออา
มอโอ
มอโอโมหอโอโหโมโห ออา
ออี
ออีอีกออากาอีกาชออีทีวออา
วออี
วอ วออีวี
ชี
ชีวี สออีสีดออาดาสีดา พอ
นอ
นออานาทออาทา
ทออี
ทออีทีนาที ทออาลาลอลออี
รออา
ลออาลาดาลา ทออาทา สออีสีทาสี หออาฝาชอชออา
ชออี
ชออีชีฝาชี สออีสีดออีดีสีดีปออูปู
โอเค
นออานาปูนา
ตัวไหนไม่ได้ครูจะบอก
หออูหูตออาตาหูตา
เก่งมาก
หอ
ต่อเต่าต่อเต่า ต่ออา
ตออาตา ตอโอโตตาโต
อืม
มอโอโมหอโอโห
อืม
โมโห
เออ อออี ออี
ออี
ออีอี
ออีอี
ตัวอะไรคะ
กอไก่
กออา
กออากา
อี
อีกา
อืม
ชออีวี
ชออีชี
ชออีชีชีวี
วอวอก่อน
บออีวี
ไหนชี้วอสิคะวอแหวนน่ะวอแหวนอยู่ตรงไหนวออี
ออี
วออีวี
วออีวี
ชี
ชีวี
เออ ตัวอะไร ตัวอะไรบอกคุณครูก่อน
ลิง
สอเสือ
เสือ
สออี
สออีสี
อืม ต่อไปตัวอะไร ตัวอะไรคะตัวต่อไป อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
สดี
ดอเด็กสระอาดออา
ดออาดา
สีอะไร
สีดา
ต่อไป ตัว
นออานา
อืม ทออี
ทอ
ทออี
ทอ
ทออีทีพูดเลย
ทออีที
นา
นาที
ชี้แบบนี้นาที
นาที
ต่อไปตัวอะไรอีกแล้วตัวเดิมเลยดออา
ตออา
ดออาดา
ตออาดา
รอ
รออา
พูดเลย
รออาลา
ดา
ลาลา
อืม ตัวอะไรคะ เออทอทหารทออา
ทออาทา
ตัวเดิมสอเสือสออี
สออีสี
ทา
ทาสี
ต่อไป ตัวอะไรคะ ฝอฝาฝออา
ฝออาฝา
ชอ
ชออีชีฝาชี
สุดท้ายสอเสือเหมือนเดิมสออี
สออีสี
อืมดออี
ออีดี
สี
สีดีอูนออานาปูนาหออูหูตออาตาหูตาตออาตาตอโอโตตาโต
โอเค
มอโอโมหอโอโหโมโหออีอีกออากาอีกาชออีชีบออีวีชีวี สออีสีดออีดี
ดออาดูดีๆ
ดออาดาสีดา นออานา ทออีทีนาที ดออาดา ดออาราดารา ทออาทา สออีสีทาสี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี สออีสี ดออีดี สีดี